เอ๊พอเข้าเซิร์ฟจริงแล้วเราจะโดนสนามนั้นไหมนะ เราจะโดนไหมคนดู พี่ๆเวียดนามเขาไม่จ่ายตังค์สนามนั้นกันหรอกเนาะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ใช่ไหม ใครจะไปซื้อสนามแบบนั้น ไม่มีทาง ฉุน เมกเหรอเมกกาเชียลคองคูเรอร์ยังไม่มีคลิปเมกเนาะ ไปเมกแล้วกัน เฟกาเชียลเก่ง เก่งสุดกาเชียลผมให้เออกอดอะเฟเก่งไหมก็เก่งแหละ เออกอดเก่งสุดอะเออกอดมันน่ารำคาญจัดอะมันแบบมันยิงจีซ้ำๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ผม pre-level เพราะผมมีไซเฟอร์สองตัว ไอเทมเยอะจัดเลยนะ มีไอเทมนี้สองชิ้น ไอเทมด้านข้างอีก Divini น้อย much value นี่เก่งสุด ไม่ได้อะไรมาเพิ่มเติมนะครับ ไม่มีแวน ไม่มีแบด ไม่มีบุย มีแค่สองลาปิด ค่อนข้างแย่
NaKaMa にせんにじゅうご。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop อันนี้อยากได้ดาบอีกเล่ม ไม่ได้ เหลือบัตรเทอร์สเตอร์ ถ้าเหลือบัตรเติร์ดผมสแลม โมเรโลได้ สรุปไฮโรเลอร์แก้ bug ยัง ไฮโรเลอร์แก้ bug ยังครับ เหมือนมัน bug แบบตายแยกรัวๆ ไม่รู้เขาแก้ bug เรียง โดนไปเมื่อวานซืนแซกมันแก้ bug ไปตั้งแต่ พี บี อี แล้วไม่ใช่เหรอครับ เอาดีๆ ผมเชื่ออะไรได้บ้าง ผมสามารถเชื่ออะไรได้บ้างครับ บนโลกใบนี้ บนโลกใบนี้มีอะไรที่น่าเชื่อบ้าง ไม่รู้ไม่เจอคนทำ bug เซวิก้าเลย เอาแล้วกูใส่ไททันไม่ทันโอเคโอ้โหนี่มันโยโรสิบบาทไม่ได้อะแต่ก็ยังอยากเก็บไซเฟอร์ไว้เมื่อกี้โดนเซริกาเชียวบวกเซจูไม่ได้เล่นเลยเออเออว่ะเราลืมเซริไปนี่ว่ะกาเชียวลืมเซริไปเลยอืมไม่ได้ไซเฟอร์ นะครับ no ไซเฟอร์ no party ไม่ใครหยิบไปมั่งไฮโรเลอร์ชิมเมอร์ชิมเมอร์สตอรี่ไพโลสตอรี่มีแม็กคนเดียวผม bug คาถาแยกเงาลงติดตาผมไปเลยครับ <laughs> เออว่ะไม่ผมว่ามันก็ยัง bug อยู่นะเมกอันเนี้ยแต่ผมไม่อยากทำแล้วอะมันเกะกะเบนซ์อะมันรกเกินตัวละครที่ถูกลืมที่สุดในยุคครับเจลี่เหรอผมเล่นเมลเทนบวกชูริมาสองแซบอยู่ครับผมเล่นเอ็กโซเทคเจ็ดห้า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 อ่านให้แล้วนะครับมันก็แซบหมดละน้องหมดเป็นกู กิ้งมันมัน ดุบส้มว่ะบัตเตอร์ผมไปแล้วอะบลาดเทอร์สเตอร์เราไปแล้วหยิบไป หยิบหมัดได้อะ หมัดก็ไปแล้ว ผ้าคมเหมือนกันคนนี้เขาทำอะไรอะมันมีคนเล่นไซเฟอร์หรอก็ไม่มีนี่ทำไมเขายืนแบบนี้วะดูดิมันยืนแบบ โยโรชิบหายเลยอะโคเว่นก็มาเมกก็มาแต่ผมขายเรือบังไปแล้ว ไม่ขายเลอบังไปแล้วไม่เท่าไหร่ผม commit ไอ้นี่ไปแล้วด้วยใส่ item ไปทาง mech ซะมากกว่า Mountain ไหม Mountain น่าจะดีสุดแล้วเลอบังมาเอาแต่เอาแต่ผมพูดไปแล้วว่าผมผมใส่ item ไปทาง mech เลอบังมาตอนนี้มันไม่ทันละแล้วครับอ๋อไม่ได้ลงตัวละครเลย Divini mech ไหมน่าจะเก่งสุดละให้ลาร์ดเป็นคน ให้ลาร์ดเป็นคนใส่ไอ้ตอนนี้ผมต้องรีบได้ตัว Divini นะเนี่ยเพราะว่าจะเอามายืน Mountain เพื่อปั๊มเลือดไปเรื่อยๆ Divini ตัวข้างหน้าครับ ผมอาจจะสื่อสารผิดไปนิดนึงอยากรีบได้ Divini แล้วเอา Divini ยืนปั๊ม Mountain แล้วให้ Divini ตัวนั้นเป็น mech ไปเลย จะถามเลยว่า mech สองกินนอมซี่ได้ไหมไม่น่าจะกินได้นะเหมือน dummy dummy มันก็กินไม่ได้คิดว่ากินไม่ได้ครับต่อให้กินได้ก็ไม่คุ้มปะไม่ประโยชน์เหตุผลอะไรที่เราต้องเอาเหตุผลอะไรที่เราต้องเอานอมซี่ไปให้กินนะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ Divini ตัวหน้าเฮ้ย ใครก็ได้หา Divini ตัวหน้าให้ผมหน่อยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนะ อย่างนั้นป๊อปปี้ก่อนก็ได้ครับ ว่าป๊อปปี้เล่นยัน late ค่าความต้านทานต้านทาน true damage ได้ไหมไม่น่าได้นะไม่ไม่มั่นใจไอ้ค่าเนี่ยเหรอ ความทนทานเด durability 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 มันเรียกว่าอะไรนะเออนั่นแหละ ไอ้แค่บัตเติร์ดกี่โมงไอ้สัตว์ บัตเติร์ดกี่โมงน้องฮัลโหลอันนี้ใช่ไหมเนี่ย ค่าความทนทานลดความเสียหายที่ได้รับทั้งหมดจริงๆก็น่าจะลดได้ปะแบบ true damage ร้อยหนึ่งไอ้นี่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าขอตอบว่าไม่รู้แล้วกัน เพราะผมก็ไม่รู้จริงๆบัตเตอร์กี่โมงครับบัตเตอร์กี่โมงไม่เท่าไหร่ขอ Divini ตัวหน้าสักตัวได้ไหมลาดกากัด something ซ้ายดีสุดอะ แสงเราต้องการอะไรแสงไอ้แสงเงี้ยหรอแต่มันก็ตลกอยู่แล้วป่ะคนดูใช่ป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ อ๋อมันเป็นเลือกไอ้เฮ้ยอ่าเราได้หอแสงดีดีอยู่ก็ได้ไม่ต้องหาบัตเทอร์ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่โลหนึ่งทีครับ Divini ตัวหน้า หน้าวันไหน ผมหน้าวันไหน แต่ขึ้นชื่อว่า damage จริงผมคิดว่าน่าจะรู้ทุกอย่างโดโน อันนี้ mech เราแรงมากแล้วนะฮอตแสงไททัน ไอ อี ถือว่าแรงมากครับโอกาสคีร้อยด้วยเพราะว่าฮอตให้คีสี่สิบบาม เอาเซรีหน้าครับ Divini มาแล้วครับคนดู Divini มาแล้วครับเท่าที่ผมดูมันมาละ ผมให้ป๊อปปี้ยืนเพราะว่าเหมือนที่พูดนะว่า ป๊อปปี้มาเล่นจนจบได้ป๊อปปี้คู่โคบุโกะแจ็คผมไม่เล่นอยู่แล้ว ไอ้มัน ผมได้สี่บาทมาสองตัวแล้วเนี่ยว่ะได้ทั้ง เซรีได้ทั้ง ชื่ออะไรนะเวก ของตัวหน้าเราครบแล้วนะเดี๋ยวหาของตัวหลังนะครับ มีคาเคนฟูลี่แล้ว อยากได้หมัดอะหมัดได้คีเวกไม่เอาคุณซูไม่ชอบคุณซู กาก ตีผมได้ Mech สองไม่ได้ อ่ะกินอันนี้ <laughs> แล้วแม่งเหลือตัวเดียว ประเด็นคือผมต้องลงเซจูนี่ไปก่อนป่ะเนี่ยเพื่อเอา Exotech งี้ก็ได้ กินกินนี้กินนี้ นี่กินนี้ก็ได้ stat เลือดใช่ไหมจริงผมย้ายของมาให้แจ็คก็ได้นี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเออว่ะเฮ้ยคนดูเฮ้ยเออว่ะ <laughs> ขอโทษที่คิดคนเดียวในหัวครับถ้าผมใส่ไอเทม Exotech แจ็คแล้ว Mech ผมก็เป็นไอเทม Exotech ป่ะ เออว่ะเมื่อกี้ขอขอโทษที่คิดคนเดียวนะครับไม่ไม่ได้พูดออกมา <laughs> มัวแต่เออว่ะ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 อยู่ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ อ่าสมมุติว่า อันนี้มันทำอะไรได้นะได้รับพลังชีวิตสูงสุด พลังชีวิตสูงสุดของผู้สวมใส่ งี้ปะ ใช่ไหมมันก็จะเป็นไอเทม Mech ใช่ไหมเอ้ยมันจะเป็นไอเทม Exotech ใช่ไหมไอเทม Mech อะไรวะชี้ Mech Sotech เอา อันนี้เขาเรียกนวัตกรรมปะครับ อันนี้เขาเรียกนวัตกรรมนะเนี่ยอันนี้ได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายเวท หกเปอร์เซ็นต์ จากเวทสูงสุดของผู้สวมใส่โอ้โหมันแรงนะเนี่ยเพราะว่าเลือดเลือด Mech มันเยอะอะโอ้ นี่มันน้านะครับนางัตกรรมนะครับเท่าที่ดูตั้งชื่อเมนูอะไรครับ Mech Sotech ไงก็พูดอยู่เมื่อกี้ Mech Sotech อันนี้ผมตั้งใจยืน mountain เพื่อเพื่อให้มันดูดเขาเรียกว่าอะไรนะให้ดูดตัวที่มันยืน mountain ไปแล้วเราเราดูดคอกเมาเราได้ rapid ด้วยนะเนี่ย ได้ attack speed หน่อยนะฮะ เอ เอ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  เอเอเอ เอ ส่งแปลกๆหรือเปล่า เกมนี้ส่งแปลกๆหรือเปล่า Mech Sotech เลือดการเล่นเราเท่าไหร่นะ คลิกขวาไม่โดนเลยเฮียห้าพัน ห้าพันแล้วก็ไอ้นี่ทำความเสียหายรอบๆรัวๆเนี่ยพันกว่าแล้วนะ เฮียตึงจัดเซรีฟีโลกับเวกฟีโลไป สบายสบายปะ อันนี้ใช้ง่าย ขี้เกียจยืนให้มันยากๆแต่ถ้าผมจะเล่นแค่โซเท็กซ่าผมตั้งใจให้มันกินคอกเมานะกินคอกเมาเราก็คือแจ็คเราเป็น เป็น rapid ด้วย Mech เราเป็น rapid ข้อดี rapid ก็คือได้แค่ speed หน่อยนึง bug ยังไม่แก้ใช่ไหม bug ตัวละครไม่ทราบโทษโทษครับโทษครับ NaKaMa ก็ตอบดีๆไม่ทราบก็ไม่ทราบไม่ทราบครับจะรู้ได้ไงครับไม่ใช่ผู้พัฒนาครับไม่ได้เล่นเกมทุกวันครับไม่ได้มานั่ง test bug ให้พวกคุณทุกวี่ทุกวันครับโอเคปะผมเป็นใครที่ต้องมานั่ง test ทุกวันนะผมว่างขนาดนั้นเลยเหรอ ยี่สิบสี่ชั่วโมงกูนั่งเล่นเกมยี่สิบชั่วโมงมั้ง ไม่ใช้ชีวิตเลยไอ้เหี้ย ต้องรู้ทุกอย่างใน TFT ตอบไม่ได้ก็ฉุนกูอีกกูเป็นใคร เหนื่อยชิบหายเป็นสตรีมเมอร์ อันนี้เราลงนี้ได้บุย โลทีเดียว เซรีสองอะเซรีแบกไปก่อนเดี๋ยวผมไปขึ้นเลเวลเก้าอีกทีนะ trait เยอะจังวะ <laughs> ไม่แต่ว่าลงไอ้นี่ไม่ได้อะไรปะลงลงข้างหน้าดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ จริงต้อง drop drop คอกเมาดิไม่แต่ drop คอกเมาผมไม่ได้ ไม่ได้ lapis อะ ไปมัน โอเคเราแพ้ละ เราเล่นเวลเก้าทีเดียว ถ้าหยิบเวโก้มาก็คือ test bug ไอ้นั่นอีกนะแต่ผมไม่เอาเกลียด test แล้วอะไป test กันเองนะครับ bug bug mech เวโก้อะผมรู้สึกว่าทำไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอะมันน่ารำคาญด้วยแม่งลก unit ในบอร์ดเราโคตรกากเลยไม่เห็นประโยชน์หาเลยเลยนอกจากไม่ได้อะไรแล้วแม่งกากด้วย กากจัด เอา mech ไปกินตัวละครหลัก ได้ stat เลือด pure ๆคุ้มกว่า เสรีเลิกมาดิ ออกเมื่อกี้มันกินเวกเข้าไปนี่ว่ะ ผมไม่มีลาดอะลงนี้ก็ได้ แล้วทำไมมันเชื่อมมันกินสองตัวไม่ใช่เหรอ unit สองตัวที่อยู่ใกล้ที่สุด เมื่อกี้ทำไมเส้นมันเป็นสามเส้นวะ ผมเห็นสามเส้นนะเมื่อกี้ เส้นมาไงเส้นที่สามอะ เออ mech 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 ผมเป็น Boombot ด้วยปะ เออใช่ mech เราเป็น Lapis Boombot แล้วก็ Bastion นะครับ สาม trait ชาโคสามดาวสู้ไม่ได้หิวครับกินเยอะ <laughs> อย่าลืมความสามารถของ Mech Pilot นะเรากินตัวอะไรเราก็เป็น trait นั้นถ้าเราเปิดนะวงเล็บวงเล็บว่าถ้าเราเปิดเราต้องเปิดมันถึงจะเป็นให้นะครับ อย่างนี้คือกินกากัสกินกากัสก็คือเป็น Divini อะเป็น Divini ไม่มี Bruiser กินคอกเมาเป็นทั้ง Lapis แล้วก็ Boombot แล้วก็ตัวมันเองเป็น Bastion แล้วก็ Exotech เดี๋ยวตอนจบสลับบอร์ดน่าจะต้องให้กากัสเป็นคนกินกินเพื่อนไม่ได้เช็คบอร์ดเลยวะซื้อดักมาเนี่ยเซิร์ฟหานี่ ที่เผลอเก่งแล้วกัน Mech Sotek let's go อืม อ๋อ อ๋อผมกำลังงงว่า mech ผมมันมันตัวแตกได้ไงเราโดนเราโดน ไอ ซี โอ ซี มีใครเล่นแล้วมั่งอะ Syndicate Divini something เวลเจ็ดซามิล่าสองดาวคือเฮียอะไรอะอ๋อมี dupe อันนึงแต่ซามิล่าสองดาวนะเพราะทุกคนได้ dupe เหมือนกันคนละอัน เวลเจ็ดซามิล่าสองดาวคืออะไรครับ ดูครับ เหลือของแท้งเนาะ ของแท้งไม่เลยดีๆมั้งนะอันนี้ก็เหลือ ไอ อี อีกอันเอาไหมเด็ I ไอ อี อันนี้ต้องไปอยู่อันนู้นถ้างั้นอันนี้ ไอ อี อีกอัน แล้วเราจะเหลือแค่นี้โอเค ก็คือเดี๋ยวแจ็คเนี่ยจะไม่เล่นนะผมจะเป็น Mech Divini แทนเราจะเปลี่ยน comp <laughs> เก่งครับ เก่งเกิน ไอ้นี่เคลเท่าไหร่นะ story สองแต่เวลเจ็ดอะนะ <laughs> อย่างน้อยเวลแปดหน่อยก็ได้เปล่า ใช่ พี่ชายน่าจะมือใหม่ในโหมดเพนกุหรือเปล่าหยิบ story สองอย่างน้อยขึ้นแปดมันก็เคลเป็น เปลี่ยนร่างเคลยังไม่เปลี่ยนร่างเลย เวกสอง
Well, that happened.
นี่ถ้าลงก็คือได้ Divini เหมือนกันไม่ผมต้องให้มันกินกากัดอะกากัดมันเลือดเยอะเออ นี่ยืนยากชิบหาย ยืนนี้ได้ไหมยืนนี้ก็จริงๆถ้ายืนนี้ต้องยืนนี้แหละ อ่าอันนี้ได้อย่าชี้มั่วดิเออกินกากัดกากัดเลือดเยอะสุด Mech Divini เอ็กโซเทค let's go ครับ โอ้โหผมเจอยูมิสาม ไม่น่าไหวปะ โอ้ยูมิมันแรงเกินว่ะ ยูมิสามแล้วมันเป็นอะไรวะพีเซิร์ฟเวอร์ พีเซิร์ฟเวอร์สองเร่ง mana เร่ง mana จาก เอ็ม พี ห้า เอ๊ะทำไมเราไม่ roll สักทีป่ะคนดู ผมไม่เห็นพี่ roll สักทีเลยครับ อ่ะอ่ะอ่ะ roll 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 อ่าเวกสองดาวแล้ว ไม่เจอนี่เลยวะ ทำไมผมเจอ ผมเจอไอ้นี่เยอะจังซามิล่ามันมีคนส่งดาวไปแล้วนี่อยากเจอเออร์กอดครับ จะเปลี่ยนบอร์ด เรียกคนดูเมกเลย <laughs> ชื่อมันเก่งว่ะ เมกมันอร่อยเหาะเกินว่ะขอแค่เล่นถูกที่ถูกเวลามันโคตรจะแซบเลยนะครับโคตรจะตึงโคตรจะนึงอะดิ เรามีตัดฮิวอย่างมีแล้ว หยิบ เบอร์กอดอีกตัว ผมขายเซริผมขายแจ็คลงเรเน็กลงนี้ ทำไมซามิล่ามันมาจังเลยวะ โอ้โหเจ็บ เอ่ออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตาเมก ใช่แดกเลเน็กอีก เฮ้ยมันจะกินเลเน็กผมอ่ะอ้าอะไรอ่ะยืนมั่วหมดเลย เอ้ยเชี่ยใส่ฮอตไม่ทันด้วย ใส่ฮอตก็ไม่ทัน ผมว่าเราต้องไม่กินตัวไอ้นี่ละไอ้ที่กินยากเกินว่ะ หมายถึงให้มันกินตัวละครที่มันยืนในช่องเมกอะเอ้ยกินตัวละครที่มันยืนในช่องเมลเทนอะยืนยากชิบหาย เราอย่าโลภเลยอย่าโลภไอ้นามะอย่าโลภ อันนี้แล้วเลเน็กยืนงี้ เออเนี่ยยืนได้แล้ว
Die or something.
อันนี้ผมต้องลงป๊อปปี้อ่ะ เอาลืมซื้อ ลืมซื้อกาเลน ไม่ไม่ใส่ เออ อันนี้ mech เราเป็นอะไรบ้างวะ เดี๋ยวต้องต้องต้องยืนดีๆป่ะ เราต้องการให้ mech เป็นอะไรบ้างอะ mech เป็น Boombot เนี่ยเก่ง Bruiser เกินใช่ไหม mech เป็น Boombot ไม่ควรกินกากัสเพราะเป็น Bruiser อยู่แล้ว กินไอ้นี่เพื่อเป็นเพื่อเป็น Divini จริงๆต้องกินป๊อปปี้ป่ะเออกินป๊อปปี้เพื่อเป็นแบชชั่นเออกินไอ้นี่เพื่อเป็น Divini กินป๊อปปี้เพื่อเป็นแบชชั่นเฉยๆแล้วเดี๋ยวเอากากัสมาให้เลเน็กกินวุ่นวายว่ะ ด้วยครับ วุ่นวายไปหมด บัตเตอร์เตอร์ นี้ เออ มานี้ปะขึ้นเวลแม่งเลย <laughs> มีใครทำอะไรสามดาวปะ ไม่มีเอ่อไม่มีไม่มีมิดฟอร์จูนมันสองคนปะไอ้นี่ก็มิดฟอร์จูน โอเคไม่มีไม่มีใครทำอะไรสามดาวผมอยากลงมอร์กาน่า บุยเซอร์ปล่อยมันเกินไปนะ เพราะผมอยากเล่นโคบุโกะเชียมาแล้วดู <laughs> Mech Divini มาแล้วเว้ย ตามตามตูม <laughs> ยูมิเหรอยูมิตูม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันเหลือซามิล่าเหลือซามิล่า <laughs> ก็มาดิ ก็มาดิอาจจะดูวุ่นวายหน่อยนะครับแต่ว่าแซบแซบนะครับ mech ตัวนี้แซบแซบนะครับเป็น Divini เป็น Boombot เป็น Bruiser แล้วก็เป็นแบชชั่นนะครับแซบแซบมันมันกากัดเอ่อเลเน็กยืนยืน Mountain เพื่อเพิ่มเลือดแล้วก็กินกากัดที่ยืน Mountain มาตั้งนานแล้วสบายสบายรอบหน้าเดี๋ยวขึ้นเวลสิบไปละ มา Mech Divini สับหัวเติมเข้าไป สับหัวสอง เติมเข้าไปเดี๋ยวบอร์ดนี้ผมแพ้วะ บอร์ดนี้เออ โอเคสูสีสูสีอันนี้อะไรอ่ะอ่า Syndicate Dynamo เออกดสองก็ขายเลเน็กไปก่อนปะหรือไม่ขายไม่ขายอะ เลือดเลือดเหลือเยอะ <laughs> เลือดผมเหลือเยอะมากใครจะขายก็ขายเหลือเยอะมากครับจู้ มานี่แซบๆดาบร่วมเป็นไปได้ก็ตาบุยเซอร์ปะคุ้มสุดได้บุยเซอร์สี่ ทำไมก็ของไอเทมเลเน็กอะไอเทมเลเน็กขาดไอเทมชิ้นหนึ่งครับ ควิกซิลเอทออฟไนท์ไททันอะไรก็ได้ มาดิไอ้หมีสองตัวคืออะไรวะนะ <laughs> อ๋อมันในนี่ปะ มัน Preserver สองอะมันรัวจัดไปออกหมีสองตัวไม่มี item เรเน็กดีๆเลยอะมี Death Blade อะถ้าแรงๆ item คูบุโกะก็ไปแล้วบอก Death Blade ก็ได้ครับ Death Blade Death Blade เรเน็กแล้วโคบูเอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรนะเออกดสองดาวตรงนี้ ค่อนข้างแซ่บนะครับผมต้องซื้อซามิล่าดักเดินนะ ซามิล่าออโรล่า มีแค่ซามิล่ากับออโรล่าที่น่าซื้องั้นผม dupe เรเน็กไปเพื่อชนะไปเลยเหรอ นี่ผมมีโอกาสชนะสองคนนะเนี่ย dupe เรเน็กไปเลย ผมคิดว่าผมมีโอกาสชนะทั้งสองคนเว้ย เดี๋ยว cap Mech ไอ้นี้กัน Mech Divini let's go รวมร่าง ซึม ดูไม่รู้เรื่องเลย ไปครับ ตืมเข้าไป ซามิล่าแคทหนึ่งมาละซามิล่าล้ม ตืมเข้าไป เรียบร้อยแต่ อันนี้เขาเจอผม เรียบร้อย double kill ตามแผนเป๊ะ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  exactly เพราะถ้าปล่อยยื้อไปเดี๋ยวเหนื่อยกว่าเดิม ก็ยัด dupe ไปที่เรเน็กตวยเออร่อยว่ะน้อง อร่อยอร่อยครับ อันนี้ Mech Divini โคตรเก่ง ปรุงอร่อยแล้วครับ โคตรมันนะ Mech Divini อ่ะก็สิ่งสิ่งที่คนคำนึงตลอดเวลาคือตัวละครที่ Mech Pilot กินเข้าไปอ่ะ มันจะเป็น stat นั้นๆด้วยคุณอย่าลืมนะ ไม่ใช่ว่าเอาแต่ตัวเลือดเยอะกินเข้าไปนะมันมันไม่ใช่ว่าใครก็ได้เอออย่างเมื่อกี้ผมให้โชกาเป็นใช่ไหมครับ เท่ากับว่า Mech ของเราเป็นทั้ง Bruiser เป็นทั้ง Boombot เพราะว่าผมมีเออร์กอต แล้วโชกากินกินลาดซึ่งลาดเปิด trait Divini เท่ากับว่า Mech เราเป็น Divini ด้วย แล้วก็โชกากิน ป๊อปปี้ซึ่งป๊อปปี้เปิด trait Bastion เท่ากับว่าโชแกตเราเป็น Bastion ด้วยเออก็คือต้องเลือกต้องเลือกตัวที่จะกินเข้าไปด้วย เพราะว่าอย่าลืมว่า Mech มันจะกลายเป็น trait นั้นๆที่มันกินถ้าเราเปิดเออแบบอยู่ดีคุณเอาคุณกินแค่กากัดกับลาดเนี่ยไม่คุ้มนะ แบบ Mech คุณเป็น Bruiser อยู่แล้วไปกินกากัดซ้ำก็เป็น Bruiser ซ้ำก็ไม่ช่วยอะไรเอาเซนนาไปกินดีกว่า อย่างน้อยได้ Divini อย่างน้อยกากัดเอามายืนอะไรเงี้ยมันเล่นได้หลายท่า หรือจริงๆจริงๆอีกท่าหนึ่งที่ผมอยากลองอ่ะผมอยากให้กาเลน <laughs> เป็น Mech เพราะว่าการเลนปกติอ่ะทำประโยชน์อะไรให้เราไม่ค่อยได้ใช่ไหมเราก็เอาการเลนห้าบาทกลายเป็น Mech แล้วการเลนอยากเปิด trait อะไรก็กินตัวนั้นไปซะ อยากเปิด Bruiser อ่ะกินกากัสอยากเปิดแบชชั่นกินป๊อปปี้อยากเปิด Slayer กินเซนนา Execute นี่ Execute นี่ไม่ไม่น่าต้องยังไงสองตัวนี้ต้องยืนหลังหมดแล้วเปิด Execute ไม่ได้อยู่แล้วเปิดได้แค่ trait แถวหน้าลอง cooking กันดูผมว่าอันนี้มันมันแซ่บๆมันได้ทั้งสอง trait ของตัวเองนั้นๆเลยใช่ไหมครับต้องเปิด trait ด้วยครับมันสามารถ maximum trait ได้ไม่จำกัดถ้าคุณเปิด trait ได้เข้าใจ เข้าใจที่ผมพูดไหมอะคือคุณจะเอาตัวละครสาม trait สามตัวมายืนให้มันกินก็ได้อะอย่างเช่นมอร์เดไคเซอร์ เจ โฟ อะไรเงี้ยเออแบบคุณเอาสามตัวนั้นอะให้มันยืนกินก็ได้ แต่คุณก็ต้องเปิด trait ทั้งสามตัวนั้น เพื่อให้มันเป็น trait ทั้งหมดในตัวละครเดียวกันเออพื้นฐานอยู่ที่การเปิด trait mod นับไหมไม่มั่นใจครับ เพราะว่าไม่เคยลอง ผมว่าต้องเอาสามตัวนี้แล้วเปิด trait ให้ได้เว้ยชัยวาน่า เจ โฟ แล้วก็โมเดไคเซอร์ ลงชัยวาน่ากับโมเดไคเซอร์จะได้เทคกี้ใช่ไหมเฮ้ยนี่ผมกำลัง cooking อะไรมันๆ อันนี้หกตัวใช่ไหมครับ แล้วหกตัวเอาแบบจบเวลเก้าก็ได้หกตัวเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าตัวหนึ่งเติมอะไรดีวะ อีกตัวหนึ่งเติมเลเน็กอ่ะ ทีนี้คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่เวลเวลเก้าใช่ไหมครับ แล้ว แล้วเราเราสามารถใส่ตา mech อะใครก็ได้เราอยากให้ mech เป็นอะไรบ้างวะ ผมว่าต้องต้องใส่ตา mech ไปที่ไปที่โชกาดแต่เราจะไม่มีแท้งเพียวๆเลยก็ให้ก็ให้โชกาดเป็นเป็นแท้งก็แหละ ใส่ไปที่โชกาดแล้วก็กินกิน เจ โฟ กับกินกินแค่นี้ปะแต่กินแค่นี้มันก็ไม่ฉ่ำอะดิกินแค่นี้ก็ได้แค่แวนเอ้ยกินอันนี้ไม่ได้ จริงๆมันต้องกินตัวละคร Divini อะหรือว่าให้ให้ลาดลาดกินชัยวาน่านี่ปะนี่ปะผมว่าอันนี้ปะ ละโชกาเป็นแท้งหลักเรา ให้ลาดกินชัยวาน่ากับแต่กินกับหมอดก็ไม่คุ้มดิไม่ได้ไม่ได้ Golden Ox อะต้องกินเกฟดิกินเกฟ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 คุ้มกว่า ก็คือ mech เราจะเป็น แวนเป็นแบชชั่นเป็นเทกกี้เป็น Golden Ox แล้วก็เป็น Executioner เป็น Divini ด้วยคนดูเนี่ย ผมว่าอันเนี้ย work และไอ้นี่เป็นแท้งหลักไอ้นี่เป็น fighter หน้าไอ้นี่ไอ้นี่เอาไปกินใครก็ได้ กิน เจ โฟ ก็ได้ กิน กิน เจ โฟ อย่างงี้ก็ได้นะ ผมว่าอันเนี้ย work เว้ย ไอเชื่อ mech มีกี่อันนะมี Divini มีแวนมีเทคกี้ มีแบชชั่น มี Executioner แล้วก็ Golden Ox ตัว ตัวละครเดียวมีหก trait ไอสัตว์โคตรเยอะเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเอออันนี้ work สุดแล้ว คือจริงๆผมอยากกินโชกาดเข้าไปเพื่อให้มันได้บูเซอร์กับบูมบอทจริงๆอย่างนี้ก็ได้นะเลือกเอา เนี่ยแต่ถ้าถ้าถ้าทำแบบนี้ข้อเสียคือมันไม่มีแท้ง ถ้า mech เราถ้าเราเอาไปกอง mech คนเดียวมันจะไม่มีแท้งไงผมเลยกลัวก็เลยเอาโชกาดเป็นแท้งก็ได้ tank fighter carry carry double carry all for one ครับ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะเว้ยอันเนี้ยผมว่าอันนี้น่าสนใจมาก แล้วดู trait ด้านข้างเราแม่งสอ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 งอ่ะ มีแค่ executioner ที่ล้นมา เพราะว่าเราใส่เกฟเพื่อเอา golden ox let him cook ครับ ก็อันนี้ถือว่าฝากทิ้งท้ายไว้แล้วกันสำหรับ Mech Divini นะ ลองไปลองลองไปลอง cooking แบบที่ผมแนะนำดู น่าจะน่าจะแซบอยู่
Like a Venus for me. Alright.